นี่ก็ยายแมวต้มยำปลานะคะ ต้มยำปลาแล้วก็แกงโลโกกุ้งสด นี่ยายแมวต้มยำปลา สดน้ำ ต้มยำปลาเซ่ตัวนะคะ แมวใส่ผักชีไปเลย เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะ ต้มยำปลา ต้มยำปลาแล้วก็แกงตีโลโกนะคะ แล้วมาแกงกุ้ง เบื่อแกงแต่ก็ต้องแกง โอ้ยแมวใส่กุ้งเลยนะ ยายแมวใส่กุ้งเลย ใบกูด นี่พริกโอระพานะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ กับข้าวยายแมว เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวยายแมว นี่แกงโลโก แกงกะทิมะละกอกุ้งสดนะจ๊ะ ไม่แกงก็ไม่หรอยแล้ว ไม่แรงไม่ได้กินแกง เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายแมวทำหนมอี อยู่หนมบัวลอย เอานี่แกงที่รอโกนะคะ อันนี้ต้มยำปลา เสร็จแล้วจ้า